สวัสดีครับมาต่อในขั้นตอนการแรเงานะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับเป็นการร่างรูปทรงของแก้วขึ้นมาเฉยๆนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้นะครับผมยังมีเทคนิคการวาดรูปอีกหลายๆคลิปเลยนะครับเป็นประมาณ300กว่าคลิปนะครับสามารถเข้าไปดูในส่วนของ playlist ของช่องนะครับจะแยกเป็นเทคนิคต่างๆไว้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของอุปกรณ์ในการแรเงากันนะครับกระดาษอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วแล้วว่าเป็นกระดาษ100 ปอนด์ชนิดเรียบนะครับอันต่อมาก็ดินสอ Double E ครับของ Staedtler นะครับ ยางลบครับไว้แก้งานเนาะหรือว่าลบส่วนที่ขาดขาดเกินเกินอะไรก็ว่าไป Paper Stump ครับไว้เกลี่ยแสงเงานะครับทำให้มันแบบ smooth ขึ้นนะครับ แล้วก็ทิชชู่ ทิชชู่ก็ทิชชู่ธรรมดาเลยแล้วก็พับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับพับพับพับจนปลายแหลมๆอย่างนี้นะครับเอาไว้เกลี่ยแสงเงาเหมือนกันทำหน้าที่เดียวกันกับ paper stump แหละแต่ว่าอันนี้มันจะได้พื้นที่กว้างมากกว่าอีกอันนึงเป็นยางลบสำหรับลบ แก้งานเวลาเราลงดำเกินไปเจ้ายางลบอันนี้จะช่วยได้เยอะนะครับจริงๆก็เคยพูดเรื่องนี้หลายๆคลิปแล้วนะครับสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของการแรเงาผมแปะลิงก์ไว้ที่ตรงข้างล่างตรง description นะครับสามารถเข้าไปดูเทคนิคการแรเงาได้นะเรามาเริ่มกันเลยครับอย่างแรกเราก็กำจัดในส่วนของเส้นที่เราไม่ใช้งานออกก่อนนะครับยางลบแบบนี้ข้อดีคือมันลบแล้วมันไม่มีขี้ยางลบด้วยแหละแต่ถ้าเกิดว่าเอาสะอาดเกลี้ยงๆเลยอ่ะยางลบสีขาวปกติที่เราเคยใช้อ่ะมันจะเกลี้ยงกว่านี่ฮะ ยางลบอย่างนี้มันก็จะเกลี้ยงมากกว่าผมร่างด้วยดินสอ Double E นะครับมันก็เลย จะลบยากหน่อยนะครับใครมีแปรงใหญ่ๆที่สะอาดสะอาดนะครับเอาไว้ปัดเคียงลบได้นะครับอันนี้ผมลืมเอาไปวางไว้ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ มือในการปัดอาจจะเลอะเทอะได้นะครับก็ระมัดระวังนะครับ อันนี้ผมร่างแล้วผมรู้สึกมันเพี้ยนๆหน่อยๆเดี๋ยวผมขอเติมนี้ลงออกมานิดนึงนะครับทีนี้วิธีคิดนะครับเวลาของมันวาวหาสีขาวจริงๆให้เจอก่อนนะครับในรูปมีกี่ที่นะครับ จากที่ผมดูในรูปแล้วมันมีเหมือนมีไม่กี่ที่เนาะขาวคือขาว ขาวบริสุทธิ์เลยนะฮะไม่ใช่ขาวแบบออกเทาๆอะไรเงี้ยไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นดูจริงๆแล้วก็น่าจะมีแค่ตรงแถวๆนี้1ที่2ที่3ที่4ที่อาจจะมีตรงขอบๆบางๆก้ำกึ่งนิดนึงนะครับตรงนี้อาจจะ นิดนึงอ่ะไม่เยอะนะครับพอเราเห็นงี้ปุ๊บให้เราลง น้ำหนักเทากลางๆครับเทาอ่อนนะฮะเรียกว่าเทาอ่อนอยู่ ใครงงเกี่ยวกับการลำดับการลงแสงเงา ผมแปะลิงก์ไว้ที่ข้างล่างเช่นเคยนะครับไปดูนะครับพื้นฐานการลงแสงเงานะครับทำยังไงวิธีคิดดูยังไงนะครับอยู่ในนั้นหมดแล้วครับอันนี้มาทำให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นวัตถุมันวาว เราจะทำยังไงตะแคงดินสอครับผมจะตะแคงดินสอเพื่อให้มันสามารถ แรเงาได้เร็วมากขึ้นนะครับ พอตะแคงดินสอเราก็เหมือนกับมีแปรงทาสีที่มันอันใหญ่ขึ้นถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าเรายัง ทำอย่างนี้เหมือนเดิมมันก็จะกลายเป็น ดินสอที่มันปลายเล็กก็จะช้านะครับ ผมอาจจะแรเงาอย่างรวดเร็วนิดนึงเนาะถ้าเกิดว่าเราใหม่ๆทำช้าๆนะครับเหมือนเราเพิ่งหัดขับรถใหม่ๆเนาะขับช้าๆก่อนนะฮะเดี๋ยวขับเร็วเดี๋ยวไปชนชาวบ้านเขาเนาะ เพราะนั้นในรูปนี้เนี่ยครับผมเว้นตรงนี้ไว้1 2 3 4 5ประมาณ5ที่นะครับ จากนั้นใช้ทิชชู่ครับถูครับ ให้มันกลายเป็นเทาครับ ใจเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยมันดำไปป่ะเนี่ยสำหรับของมันวาวเนี่ยมันไม่น่าจะลงอะไรขนาดนี้นะ ไม่ดำครับของมันจะมันวาวต่อไปต่อได้ ต่อเมื่อ มันเกิดการตัดกันของแสงเงาเยอะๆเลยครับชัดเจนเรียกว่าคอนทราสต์จัดๆนั่นแหละ เพราะถ้าไม่มีเหล่านี้แล้วมันจะ ทำให้เกิดความมันวาวได้ยากมากนะครับ ใครมี ยางลบที่มันเป็นปลายดินสอแหลมๆมาเอามาใช้ด้วยก็ได้ครับผมลืมไปเพราะว่าจริงๆมันจะช่วยให้เราแบบช่วยลบพวกเล็กๆได้ง่ายๆเนาะ หลังจากนั้นก็จะลงน้ำหนักเข้มสุดครับ หา น้ำหนัก อ่อนสุดกับเข้มสุดให้เจอครับแล้วเราจะหาตรงกลางได้ง่ายนะครับ มันจะไล่น้ำหนักไปเลยนะครับข้อดีของการลงแบบนี้นะครับเราจะเห็นส่วนที่สว่างที่สุดกับส่วนที่เข้มที่สุดนะครับ มันจะทำให้เรา หา ตอนต้นกับตอนปลายได้ง่าย พอหาตอนต้นจุดเริ่มต้นกับตอนปลายได้ง่ายมันก็จะ ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับเวลาแรเงาเราได้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้มันดำไปแล้ว ก็ จะมีจุดให้เรายึดให้เราดูไว้นะครับว่าตรงไหนดำเกินไป หาตรงไหนขาวขาวไว้ที่ผมบอกว่าหาไว้ทั้งหมด5ที่1 2 3 4 5อันนี้อาจจะถูกถูจนหายไปเดี๋ยวผมมาลบออกทีหลังเนาะ ก็เพื่อให้เรารู้ว่าตรงนี้ขาวที่สุดนะเรา เวลาเราวาดเราจะได้เล็งไว้ว่าส่วนที่ขาวที่สุดอยู่ตรงนี้ อย่าปล่อยให้ตรงไหนขาวเท่า ที่ที่เราเว้นไว้เด็ดขาดนะครับ เราก็จะมี เขาเรียกว่าทำงานโดยมีเป้าหมายให้เราได้มองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมได้รวมๆของการลงแสงเงารวมๆแล้วนะครับ เทคนิคอีกอันหนึ่งในการแรเงาให้มันเรียบๆเนียนๆง่ายๆก็คือการ หมุนดินสออย่างเงี้ยครับผมจะมีหลายๆครั้งที่ผมใช้วิธีหมุนๆอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ยกดินสอออกมาจากกระดาษนะครับหมุนวนๆๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เบาๆนะครับไม่ทำให้เรียบง่ายขึ้นนะครับทีนี้ มาถึงส่วนที่มันยากๆก็คือส่วนพวกรายละเอียดครับอันนี้คือลองพื้นรวมๆไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะมีการเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกนะครับ ตรงที่มันยากคือตรงนี้ มันเล็กๆนะครับเหลาดินสอแหลมๆนะครับแล้วก็ค่อยๆเล็มเก็บรายละเอียดจะเห็นว่าการลากเส้นของผมจะเป็นการ ค่อยๆ ค่อยๆแบบเหมือนกับ ขยับดินสอไปทีละนิดทีละนิดนะฮะ ไม่ใช่ปาดปื้ดอย่างนี้นะมันจะเบี้ยวเนาะ เก็บขอบไปแล้วแล้วก็ เล็มดีๆครับเล็มดีๆใช้วิธีแบบค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเอาอะฮะ ที่ทำกันไม่ค่อยได้ว่าอยู่ดีก็ไปปาดปื้ดเลยอะ แล้วก็จ้องแบบเยอะๆครับจ้องเหมือนเรามีแว่นขยายอะซึ่งจริงเดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วเนาะก็ถ้าเราวาดแล้วเราดูต้นแบบจากใน iPad อะไรพวกนี้เราก็ ซูมใกล้ๆครับซูมใกล้ๆดูแต่ตอนตะกี้ตอนที่เราลองพื้นอะเราไม่ต้องไปซูมใกล้ๆเนาะเพราะว่าเรากำลังวางภาพรวมของทุก อย่างที่เรากำลังจะวาดอยู่นะครับ อย่าไปซูมนะครับขั้นตอนนั้นอย่าไปซูมนะ ซูมแล้วเดี๋ยวมันจะแบบ มันจะไม่เห็นภาพรวมเราก็จะแบบอยากจะเก็บทุกสิ่งอย่างไปเลยตอนนั้นนะซึ่ง สมองเรามันจะรับไม่ทันแล้วมันจะประมวลผลยาก อันนี้เก็บน้ำหนักเข้มนะครับ แล้วเราก็ดูว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นดำปีไหมเนี่ย ก็เกือบเกือบดำปีแล้วเนาะ ยิ่งมีความต่างของน้ำหนักชัดเจนมากเท่าไหร่ ยิ่งสร้างความมันวาวให้กับวัตถุมากเท่านั้นนะครับ เราก็ดูว่าไหนควรจะดำก็ลงไปไหนควรจะ เกือบเกือบดำก็ประมาณนั้น ตามโจทย์ไปเรื่อยๆนะครับช้าๆนะเคลื่อนดินสอช้าๆ มาถึงขั้นตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าอยากเก็บรายละเอียดให้มันเนียนขึ้นเราก็ใช้เนี่ยฮะ paper stump นะครับ ในการถูๆเกลี่ยๆก็ได้ แล้วมันก็เข้าพื้นที่ได้แคบๆมากกว่าเนาะ ทำหน้าที่เดียวกันกับทิชชู่ครับ ทำหน้าที่เดียวกันเลย เรามาดูตอนผมเก็บรายละเอียดอย่างช้าๆอีกทีนึงเนาะบางช่วงผมก็อาจจะ speed วิดีโอเร็วๆเพื่อให้แบบว่ามันไม่กินเวลามากเกินไปแต่ทุกอย่างมันมาโดยพื้นฐานของสิ่งที่ผมกำลังจะทำต่อไปนี้คือค่อยๆเล็มแบบ นี้ฮะช้าๆอย่างนี้ครับ นี่ค่อยๆขยับค่อยๆเคลื่อนนะครับ ช้าๆค่อยๆทำ ตรวจเยอะๆครับ จ้องมันอะจ้องมันเรื่อยๆหลายๆรอบนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว เก็บไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเราจะรู้ว่าเนี่ยอันนี้เข้มสุดใช่ไหมเราก็ดูว่าไอ้เจ้านี่ควรจะ น้องๆไอ้อันนี้ก็คืออ่อนกว่าหน่อยนึงนะครับ อันอื่นๆตรงนี้ก็อย่าไปเข้มเท่าตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะลำดับไว้หมดแล้วแล้วเราก็ดูต่อถ้าเรามาทำพื้นที่ตรงส่วนนี้เราก็ดูว่าไอ้เจ้านี่ควรจะเข้มเท่าอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่เท่าถูกไหมแล้วมันก็จะมีความแตกต่างของแต่ละอันเราไม่ได้เราวาดรูปเราไม่ได้จ้องอยู่แค่ที่ที่เดียวเนาะเราทำเราก็มอง แบบหลายๆหลายๆส่วนเปรียบเทียบกันตลอดนะครับ อันนี้เราก็ ต่อจากตรงนั้นเราก็เนี่ยฮะ เริ่มสำรวจดูนะครับสำคัญที่สุดคือรู้สมาธิตัวเองด้วยเนาะ ว่าแบบเฮ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วหรือว่าอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ย ก็ต้องพักนะครับอย่า ผมเรียกว่าดันทุลังแล้วกันนะอยากให้เสร็จอ่ะอยากเห็นอยากอะไรเงี้ย ซึ่งยากมากเลยนะทุกคนอยากเห็นตอนมันเสร็จไง เราก็จะ รีบเนาะ รีบจบงานบางทีทำมา 50% แล้วอะดีแล้วอะ ก็ดันแบบไปเร่งตอนท้ายเองอะไรเงี้ยก็เลยเจ๊งเลย อันนี้ก็จะเป็นงานที่เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่า พื้นฐานของการร่างภาพโอเคมันถูกสัดส่วนนะครับ ตำแหน่งของแสงเงาถูกต้องนะครับ รายละเอียดเราสามารถเก็บรายละเอียดได้อันนี้เป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆควรจะทำให้ได้นะครับเหล่านี้มันจะรวมกันและกลายเป็นภาพที่สมบูรณ์มากขึ้นที่สำคัญเรื่องความสะอาดรอบนอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการวาดวัตถุที่มันมีความมันวาวนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ